เสิร์ฟความน่ารักให้แฟนๆอีกแล้วค่ะ จ้าวลู่ซือนางเอกสาวจีนชื่อดัง เผยความสดใสในชุดนักเรียนไทยกระโปรงน้ำเงิน บอกเลยว่าน่ารักซุกซน จนใจเจ็บไปเลยทีเดียวค่ะ จ้าวลู่ซือนะคะในชุดนักเรียนไทย ถ่ายภาพบนถนนยามเย็น สาดความสดใสพร้อมท่าเต้นน่ารัก ที่ทำเอาหลายคนใจละลายค่ะ จ้าวลู่ซือนะคะก็มีผลงานล่าสุดเรื่อง ตำนานรักผนึกสวรรค์ The Last Immortal ทาง วี ที วี ค่ะ และก็เพิ่งปิดกล้องการถ่ายทำซีรีส์เรื่องม่านมุกม่านหยก The Legend of Jewelry รอติดตามกันนะคะเร็วๆนี้ค่ะ